ขอสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะเราอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เมืองปูซานนะฮะพามาชมตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดนะครับของเกาหลีใต้เลยนะฮะอยู่ที่เมืองนี้นะชื่อเรียกของเขาคือตลาดปลาจากัลชินะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะที่นี่นี่ เป็นตลาดปลาที่ ทั้ง มีทั้งภัตตาคารร้านอาหาร แล้วก็ ปลาสดๆนะฮะขายหลากหลายชนิดเลยทั้งไม่ใช่แค่ปลาอย่างเดียวนะครับพวกปูพวกหอยพวกอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวพาเดินชมนะฮะว่าที่ตลาดปลาจากาชิเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ นี่อย่างที่เห็นนะ ปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะแล้วก็มีหลายร้านที่เขาจะเป็นลักษณะแบบว่า เปิดหน้าร้านนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับมีรูปภาพเมนูอาหารนะขายก็คือเลือก อาหารทะเลสดๆแล้วก็ทำเลยนะฮะ อย่างนั้นได้เลยนะฮะตัวของตลาดก็จะมีเนี่ยครับวางขายแบบนี้นะที่เห็นนี้จะเป็น พวกหอยนะนานาชนิดหลายๆแบบเลยเยอะแยะไปหมดนะ หลายอย่างนี้ก็ไม่คุ้นตาเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าหอยอะไรบ้างนะครับ ก็การได้มาเดินชม ตลาดแบบนี้ก็ได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนพื้นที่ ในเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับว่าเขากินอาหารกันยังไงนะฮะอาหารแบบไหนนะครับ แล้วก็ค้าขายกันด้วยอะไรบ้างที่เขานิยมกันนะครับ เนี่ยปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับหอยนี่ตัวเบ้อเร่อเลยฮะ น่ากินมากๆอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นตลาดสดนะ แล้วก็เรือก็จะมาส่งที่ท่าเรือตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจากท่าเลยนะครับแล้วก็มาขายกันตรงนี้เลย ผมเจอพวกปลาฉลามด้วยนะตัวเล็กอะ โอ้โหนี่นี่ปลาฉลามครับปลาฉลาม กำลังแล่เลยครับ น่าจะเป็นฉลามกบเนี่ย